เครียดเป็นภูมิแพ้ ยิ่งทำให้ใต้ตาคล้ำตาบวมกว่าการเป็นหมีแพนด้า คนที่เป็นภูมิแพ้อยู่เดิม มักจะมีการหลั่งสารฮิสตามีนขึ้นมาบ่อยกว่าคนปกติทั่วไป กลุ่มพวกนี้ทำให้เส้นเลือดใต้ตาเนี่ยขยายตัวขึ้น มีการคลั่งค้างของเส้นเลือดใต้ตาทำให้ ตาบวม มีถุงใต้ตาและใต้ตาคล้ำ ยิ่งวันไหนไปเจอมลภาวะเครียดนอนน้อย ดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ วันต่อมาจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะถุงใต้ตามันใหญ่มากและมีความคล้ำมากๆ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ยากมากๆ ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ที่เป็นสกินแคร์บำรุงผิวรอบดวงตา คลินอายครีม ตัวนี้เรานำสารสกัดนำเข้าจัดแน่นจัดเต็มอีกเช่นเดิม และดูแมทตัวนี้มีสารเอสซิน ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเส้นเลือดใต้ตาได้ดีขึ้นทำให้ช่วยค่อยๆ ลดบวมถุงใต้ตา ลดความคล้ำใต้ตา ฟลาวากัมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวนี้จะช่วยลดการระคายเคืองของผิวรอบดวงตา ลดบวมใต้ตา ไบโอเมนตัม BF ช่วยลดเรื่องของการทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิว จะคงความอ่อนเยาว์รอบดวงตาได้ยาวนานยิ่งขึ้น ลดในเรื่องของริ้วรอยใต้ตา Super Moisturizing Max สารเพิ่มความชุ่มชื้นจากส่วนผสมที่หลากหลาย เช่น polyglutamic acid ที่สามารถดึงน้ำเข้าหาตัวเอง และเพิ่มความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นกว่ากลุ่มไฮยาทั่วไป และ sugar squalane สารสกัดจากชานอ้อย ตัวนี้จะเคลือบผิวช่วยลดการระเหยของน้ำ บำรุงความแข็งแรงของผิวรอบดวงตา เพิ่มความชุ่มชื้นได้ยาวนานยิ่งขึ้น และที่สำคัญลดริ้วรอยใต้ตาให้ค่อยๆ ดียิ่งขึ้นครับ